สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ วันนี้ป้าอิ๋วจะชวนเพื่อนๆมาทำขนมปังกรูตองค่ะ เป็นขนมปังกรุบๆกรอบๆที่เราใช้ทานคู่กับซุปหรือว่าสลัดค่ะ ซึ่งมีส่วนผสมที่น้อยมากจริงๆค่ะ คนที่ไม่เคยทำอาหารอะไรเลยก็ยังทำได้นะคะเมนูนี้ ขนมปังที่เหมาะจะใช้วันนี้ก็คือขนมปังบาเก็ตค่ะ ซึ่งเป็นขนมปังฝรั่งเศสนะคะ หรือจะใช้ขนมปังเชียบาต้าที่เป็นของอิตาเลียนก็ได้ค่ะ เพราะขนมปังทั้งสองชนิดนี้จะมีเนื้อที่ค่อนข้างเหนียวนะคะ พออบเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะกรอบกำลังดีค่ะ แต่ถ้าใครคิดว่าหาไม่ได้จริงๆ ขนมปังแซนด์วิชสีขาวก็พอใช้ได้นะคะ แต่ความกรอบเนี่ยมันจะไม่เท่ากันค่ะ ขนมปังของเราเอามาหั่นเป็นชิ้นเท่าๆกันค่ะ หั่นเต๋าสักประมาณครึ่งนิ้วนะคะ เพราะมันจะมีผลต่อการอบนะคะ พออบเสร็จมันก็จะสุกกรอบเหมือนๆกัน และเพื่อความสวยงามด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราเอาใส่ถาดอบไว้นะคะ ส่วนถาดอบนะคะให้เรารองก่อนด้วยกระดาษอบค่ะ หรือใช้ฟอยล์ก็ได้ค่ะรองก้นถาด หรือใครไม่มีทั้งสองอย่างก็ไม่ต้องใช้ค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราเอาขนมปังใส่ถาดนะคะ ใช้มือหยิบนะคะ เอาที่เป็นชิ้นใหญ่ๆค่ะ เศษเล็กเศษน้อยแบบนี้เราทิ้งไปเลยนะคะ เราไม่เอานะคะ ขนมปังในถาดอบของเรานะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะมาเริ่มปรุงรสขนมปังของเรานะคะ และสิ่งสำคัญของการทำอาหารด้วยเตาอบ คือเราต้องวอร์มเตาก่อนค่ะ เตาอบของเราวันนี้ใช้อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส โดยเป็นโหมดพัดลมค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกค่ะ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ พยายามโรยให้กระจายทั่วถึงกันค่ะ และตามด้วยเกลือและพริกไทยค่ะ เกลือเนี่ยเราใช้มือหยิบแบบนี้เลยนะคะ โรยๆลงไป เกลือและพริกไทยเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็มซะก่อนค่ะ แค่ปรุงรสชาติของขนมปังที่จืดๆให้มันมีรสขึ้นมาแค่นั้นเองค่ะ ใส่สมุนไพรค่ะ วันนี้ใส่2อย่างนะคะ ก็คือ ใบโหระพาฝรั่ง ซอยเล็กๆนะคะ แล้วก็ผักพาสลีย์ค่ะ ซอยเล็กๆเหมือนกันค่ะ สมุนไพรที่ใส่เนี่ยเราใส่เพื่อความหอมนะคะ ไม่ได้ให้รสชาติอะไรเลยค่ะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ เราก็จะได้กรูตองที่แบบมีแต่รสเกลือและพริกไทยค่ะ เสร็จแล้วใส่ถุงมือคนผสมให้เข้ากันค่ะ หรือใครไม่มีถุงมือก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ก็ล้างมือยากนิดนึงค่ะ ตอนคลุกให้เราสังเกตชิ้นขนมปังนะคะ ว่ามีน้ำมันมะกอกทั่วถึงหรือยัง ซึ่งขนมปังวันนี้ผสมแล้วดูน้ำมันยังคลุกได้ไม่ทั่วถึงนะคะ ก็เลยว่าจะเติมอีกประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ คลุกให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ เราเกลี่ยขนมปังเนี่ยให้เป็นระนาบเดียวกันค่ะ แล้วนำเข้าเตาอบค่ะ ซึ่งจะอบเป็นเวลา 15 นาทีนะคะ แต่พอผ่าน 7 นาทีแรกให้เราเอาออกมากลับด้านค่ะ แล้วใส่เข้าไปใหม่ ตอนนี้ครบเวลา 15 นาทีแล้วค่ะ เราเอาออกมาจากเตาเลยค่ะ ขนมปังที่อบแล้วจะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ดูเหลืองแล้วก็ดูกรอบมากเลยค่ะ กระจายตัวขนมปังนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาคลายความร้อนค่ะ แล้วตักออกจากถาดอบเลยค่ะ อย่าแช่ทิ้งไว้นะคะ เพราะมันจะสุกต่อค่ะ และทำให้ไหม้ค่ะ ตอนนี้เรามาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ วันนี้เราเสิร์ฟในถ้วยนะคะ เพราะว่าเราจะทานกับซุปค่ะ สีสันและหน้าตาแบบนี้คือถูกต้องมากเลยค่ะ แค่ดูสีก็รู้แล้วว่ากรอบมากค่ะ วันนี้ขนมปังอบกรอบของเราทานคู่กับซุปกระเทียมป่าค่ะ สูตรและวิดีโอของซุปกระเทียมป่านะคะ ถ้าไม่ผิดคิวจะเอามาลงงวดหน้าค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ